เป็นกระแสที่ดีมากเลยนะคะหลังจากนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะยอมบินลัดฟ้ามาล่องห่วงยางเล่นน้ำกันที่แม่น้ำปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนล่าสุดนะคะทำให้สำนักงานท่องเที่ยวที่แม่ฮ่องสอนนี้นะคะเขาได้จัดระเบียบด้านความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวเพื่อให้เที่ยวกันอย่างคึกคักและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นพร้อมเตรียมจัดแคมเปญส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงฤดูร้อนด้วยนะคะว่าแต่จะน่าสนใจขนาดไหนต้องไปดูกันค่ะ ถือว่ามาแรงและเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากนะคะกับทัวร์ล่องห่วงยางแม่น้ำปายคุณผู้ชมโอ้โหคึกคักโอ้โหคนเยอะจริงๆนะนับว่าเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ปักหมุดมาเที่ยวที่ประเทศไทยล่าสุดนะคะว่าที่ร้อยตรีพานุวัฒน์ขัดนาคเป็นผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแม่ฮ่องสอนนะคะหรือว่าททท.แม่ฮ่องสอนนี่แหละค่ะเปิดเผยว่าได้มีการจัดระเบียบแล้วก็เข้าไปดูแลความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวอย่างเข้มงวดพร้อมเตรียมจัดแคมเปญส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วงฤดูร้อนภายใต้โครงการแม่ฮ่องสอนผ่อนคลายนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาก็จะนำจุดเด่นด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพมาเป็นจุดขายผนวกกับฟู้ดนั่นก็คืออาหารท้องถิ่นและ festival กิจกรรมเทศกาลงานประเพณีดึงจุดแข็งให้เป็นจุดขายด้วยและปัจจุบันนะคะก็มีผู้ประกอบการให้บริการห่วงยางจำนวนห้ารายให้บริการในราคารายละ สองร้อยถึงสี่ร้อย บาทแล้วแต่แพ็กเกจที่เสริมเข้าไปนั่นเองค่ะ ส่วนผู้ประกอบการล่องห่วงยางแม่น้ำปายที่ได้ลงทะเบียนกับสถานีตำรวจท่องเที่ยวแม่ฮ่องสอนมีจำนวนห้ารายนะคะได้แก่ใครกันบ้างมาดูกันค่ะหนึ่ง ปาย Authentic Travel อยู่ในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลทุ่งยาวอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะสอง Magic Tubing สาม เดือนเด่นพาเที่ยวสี่ บริษัท Revolution ปายจำกัด ห้า Backtracks Tour ทั้งสี่บริษัทอยู่ในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลเวียงใต้อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะคุณผู้ชมและอย่างที่บอกไปนะคะว่าททท.สำนักงานแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็ได้กำชับให้ผู้ประกอบการนะคะต้องจัดการให้การดูแลนักท่องเที่ยวจำนวนหนึ่งคนต่อนักท่องเที่ยวสิบคนเลยนะคะโดยในแต่ละรอบของการล่องห่วงยางเนี่ยแต่ละรายจะให้บริการนักท่องเที่ยวคราวละประมาณหนึ่งร้อยคนต่อเที่ยว ควบคุมไม่ให้มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระหว่างล่องห่วงยางแม่น้ำปายด้วยนะคะโดยเน้นการสร้างประสบการณ์ที่ทรงคุณค่าให้แก่นักท่องเที่ยวนะคะเพื่อที่จะสามารถเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจกระจายรายได้ไปสู่ชุมชนต่างๆอย่างเป็นธรรมค่ะและที่สำคัญนะคะต้องไม่เอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวนะคะเราก็ต้องดูแลในเรื่องภาพลักษณ์ต่างๆนะคะให้อย่างรอบด้านครบทุกมิตินะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะที่ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวของไทยแม่น้ำปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นที่รู้จักของสากลมากขึ้นค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ